ขอมองในศึกครับทางด้านของนะกันโชเซเรียอาอิตาลีเวลาตีสองสี่สิบห้าเลยแล้วกันนะเป็นบิ๊กแมตช์ครับระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างในด้านอาตาลันตานั่นเองครับทีมรองจ่าฝูงของลีกครับค่ำคืนวันนี้จะเปิดสนามเจวิสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนนะครับทัพปีศาจแดงดำ เอซี มิลานครับอันดับที่เจ็ดของลีกนั่นเองนะสำหรับคู่นี้ครับถ้าเทียบถึงมาตรฐานของทีมครับค่อนข้างที่จะดูสูสีกันนะกับผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับของทั้งคู่ครับค่อนข้างดูดีมากๆนะส่วนคู่นี้ครับสถิติการพบกันล่าสุดครับในสนามซานเซโลครับในฤดูกาลที่แล้วครับปรากฏว่าเป็นในด้านของนะครับเอซีมิลานนะครับที่สามารถเปิดรังแบ่งคะแนนกับอาตาลันตาไปได้ถึงหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านของนะครับเกมเยือนเนี่ยนะครับในสนามของอาตาลันตาในฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางด้านของอาตาลันตาครับที่สามารถเบียดชนะ เอซี มิลานไปแบบสุดมันสามประตูต่อสองนั่นเองครับและก่อนเกมคู่นี้ครับในมุมมองต่างประเทศครับสื่อต่างประเทศยังยกให้ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างอาตาลันตากับเงื่อนไขวันนี้ครับจะต้องบังคับชนะสถานเดียวเท่านั้นครับเสมอไหนเสมอกันนับหรือว่าแพ้ไม่โอเคนั่นเองนะซึ่งถ้าวัดกันแล้วหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนนับในฤดูกาลนี้ครับผลงานดีด้วยกันทั้งคู่นะถึงแม้ว่าทางด้านของเจ้าถิ่นอาตาลันตานะจะสามารถกำชัยครับมาได้ติดต่อกันหลายนัดก็จริงครับแต่ทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้าน เอซี มิลานเกมเยือนดูจัดจ้านเหลือเกินนะเชื่อว่าวันนี้ครับในมุมที่จะเสมอไหนเสมอกันและโอกาสที่จะแบ่งคะแนนกันนะครับที่บ้านของอาตาลันตานะครับก็มีเยอะมากๆนะครับยังไงหนึ่งทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอมองไปทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างในด้านทัพปีศาจแดงดำ เอซี มิลานนะครับค่ำคืนวันนี้ปิดประตูแพ้ครับไม่บุกไปเสมอก็บุกไปชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้นั่นเอง